การทำงานทางจิตเนี่ย มันมี อยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือ ทำให้เกิดสมาธิ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำให้เกิด ปัญญา เรื่องที่ทำให้เกิดเป็นสมาธิ เขาเรียกว่าเป็นสมถะ เรื่องที่ทำให้เกิดปัญญาก็เรียกว่าวิปัสสนา ผลของสมถะก็คือไป ถึงฌาน ถึงอภิญญา เป็นเรียกว่าเป็นฌานสมาบัติ ส่วนเรื่องของปัญญาเนี่ย ก็ไปถึง มรรคผลนิพพาน หรือไปถึงสมณธรรม อันได้แก่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหัตตมรรคอรหัตตผล